อ่ะมาแล้วครับ บอกเลยว่างานนี้ไทยเราไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้นครับ ถ้าใครคิดว่าเรื่องชายแดนไทยกัมพูชา จบแค่การปะทะกันธรรมดา ผิดถนัด เพราะตอนนี้มันหักมุมไปมา จนประชาชนอย่างเรานี่ตามแทบไม่ทัน คือเรื่องของเรื่องเนี่ย หลายคนคงเห็นข่าวที่ทหารไทยเราของจริง ไล่ต้อนจนทหารกัมพูชาแตกกระเจิง ทิ้งฐานหนีตายกันอลหม่านใช่ไหมฮะ แต่สิ่งที่ทิ้งไว้เนี่ยสิ มันดันเป็นเผือกร้อนชิ้นใหญ่ นั่นคือเจ้าอาวุธที่ชื่อว่า GAM-102 LR ทีนี้พอไปส่องดู อ้าว เฮ้ย นี่มันอาวุธจีนนี่หว่า ดราม่าเกิดสิครับ คำถามมาเต็มเลยว่าจีนเล่นตุกติกหรือเปล่า แอบส่งของให้กัมพูชามาทุบไทยหรือเปล่า ร้อนถึงทางการจีนต้องรีบออกมาแก้ข่าวพัลวันเลยนะฮะ บอกว่าใจเย็น อาวุธพวกเนี้ยมันเป็นความร่วมมือเก่าแล้ว ไม่ได้ส่งมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ ฉันไม่เกี่ยว อ่ะ ฟังดูเหมือนจะจบใช่ไหม จีนปฏิเสธแล้วนี่ แต่เดี๋ยวก่อนครับ จุดพีคมันอยู่ตรงนี้ อยู่ดีๆ คุณปานเทพก็ออกมาโยนระเบิดลูกใหญ่ ตูมสนัน แกโพสต์ข้อมูลที่แกบอกว่า ไอ้เจ้าอาวุธรุ่นที่ยึดได้เนี่ย จีนเขาเคยขายให้แค่มาเลเซียประเทศเดียวเท่านั้น เอาละสิ งานเข้าแล้วครับพี่น้อง ถ้าข้อมูลนี้จริง มันไปโผล่ที่กัมพูชาได้ยังไง คนก็เริ่มมองไปที่เพื่อนบ้านทางใต้ของเราทันที อันวาร้ายลึกหรือเปล่า มีการส่งของต่อแบบลับๆ ให้กัมพูชาไหม หรือมีมือที่ 3 ที่เรามองไม่เห็น คอยชักใยอยู่เบื้องหลัง คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ย มันหักเหลี่ยมโหดระดับโลกเลยนะฮะ แต่แน่ช้าก่อนครับ ดึงสติกันนิดหนึ่ง อย่าเพิ่งรีบไปทัวร์ลงมาเลเซียเขานะฮะ เพราะล่าสุดมีข้อมูลอีกด้านที่ช็อต feel สุดๆ จากเพจสายทหารอย่าง TAF หรือ thaiarmforce.com ออกมาเบรกหัวทิ่มเลย ทาง TAF เขาบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เท่าที่เช็คมาเนี่ย มาเลเซียไม่เคยมีเจ้า GAM-102 รุ่นนี้เลยนะ คือเขาไปขุดข้อมูลการซื้อขายอาวุธระดับโลก ทั้งฝั่งตะวันตก ตะวันออก เช็คยันฐานข้อมูลซิปรีที่เชื่อถือได้ ไม่เจอครับ ไม่เจอประวัติว่าจีนขายไอจรวดรุ่นนี้ให้กองทัพมาเลเซียเลย แถมข้อมูลเสริมคือ กองทัพมาเลเนี่ยแทบจะไม่มีของจีนใช้เลยนะฮะ มีแค่จรวดประทับบ่ารุ่นเก่าๆ กับเรือไม่กี่ลำที่ซื้อมาแก้ขัดเรื่องงบประมาณ คือถ้าจะบอกว่ามาเลแอบส่งของให้ มันดูไม่ make sense ในทางข้อมูลครับ แล้วที่สำคัญนะฮะ เรื่องพวกนี้มันมีกฎที่เรียกว่า end user agreement คือถ้าซื้อเขามาแล้วจะเอาไปขายต่อหรือให้ใคร ต้องขออนุญาตคนผลิตก่อน ถ้ามาเลทำจริง คือผิดสัญญาเละเทะ โดนแบนยาวแน่ ๆ ซึ่งเขาจะเสี่ยงทำเพื่ออะไร อ้อ แล้วรูปที่คุณปานเทพอมาอ้างอิงเนี่ย ทาง TAF เขาตั้งข้อสังเกตด้วยนะว่า รูปขวามือนั่นน่ะ เผลอๆจะเป็นรูปที่ใช้ AI สร้างขึ้นมาด้วยซ้ำฝั่งหนึ่งบอกมาเลร้ายลึก อีกฝั่งงัดข้อมูลมาแย้งว่ามาเลไม่รู้เรื่อง สรุปแล้วไอ้จรวดบ้านั่นมันมาจากไหนกันแน่ หลุดมาจากหลุมดำหรือไง เรื่องนี้ก็ยังคงต้องเฝ้าติดตามกันต่อไปนะฮะ เพราะพูดกันตรงๆ ณ เวลานี้ไทยเราไว้ใจใครไม่ได้จริงๆ ครับ แต่สุดท้ายแล้วครับ ไม่ว่าอาวุธจะมาจากไหน ไม่ว่าใครจะเล่นเกมการเมืองยังไง สิ่งเดียวที่จะทำให้รอดก็คือพวกเราคนไทยนี่แหละครับ ที่จะต้องสามัคคีกันไว้ครับ